อ้าว ก็สวัสดีครับพี่น้อง ชาวยูทูบ ชาวแฟนเพจครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นครับ วัยรุ่นบ้านต่อครับ ไอ้หนุ่มขี้ทูด มาพากันหลับกันนอน โอ้ย จักพาเฮ็ดอีหยัง ได้มามื้อนี้ต้องทำมื้อนี้ครับ ถ้าซั่นบ่ได้ครับผม ดึงไป ดึงไป บักเต้ บ่แม่น บ่แม่น เอาลงแล้วก็เอาเดินละ ดึงข้าม ดึงข้ามก่อน ดึงข้าม ใส่หมวกครับ เจ้าขาวแสนสวย สิใส่คิ้วใส่หมวกแล้วพี่น้องเอ้ย วิธีการปาดโดยเสี่ยโตครับ ตรงลิ่งทิ้ง ตรงโค้งน่งซั่นตั๊ว <laughs> เออ นั่นละ ดึงลงโลดบาด ได้ อ้าว สองอ้ายน้องครับ ร่วมใจกันใส่หมวกเจ้าขาวลิงทิ้ง <laughs> สร้างแนวใดเนาะ
มึงบอกว่าถึงไว้ มองไม่ว่าเปียกแล้ว
พอดีแล้วนี่
เอาลงไปอีกมึงอะ ลงไปไหน เนี่ย เอามันปิดประตูไอ้นี่ซื่อนี่ นี่พอดีนี่ เออ ซื่อนี่พอดี
ซื่อนี่พอดี เอา พอดีก็พอดี บ่หลับบ่นอน เป็นจังไดก็เด้อ เป็นสไตล์ใดคือยังพากันดูแท้ ดูมันยามมื้อแลงแท้เด้อ ให้สอบถามกันนะ เสี่ยเต้เสี่ยโต เออ ก็เหือคักเหือแน่ได้บาดนี่ มันสิบ่ขี่อ้อมบ้านบ่มื้อนี่ เอ้ย ให้หมวกมา ตา อันนี้ หูตาแจ้ง เขาจงค่อยเฮ็ดกับบ่ อันนี้ละมาจวดโลดพี่น้องเอ้ย มาใส่ฝั่งทางของบักเต้ก่อนนี่ โตยังค่อยเป็นอันจ๋อใส่ เสือ
ผู้ใดมาเฮ็ดตุ๊กตากูวะ
โอ้ย บ่มีผู้ใดเข้าไปรถท่านจักคนนี่ล่ะครับ
เอาลงไปอีก เอาลงไป ยางฝนหมด เอา คันเอาลงนี่มันเปิดประตูนี่มันต่ำนี่ เออ มันต้องซื่อนี่ นี่ เอาอีหลีมาไว้
รอบค่ำครับพี่น้อง โอ้ย ขยันคักเด้อ ได้ของเล่นมาใหม่ เบิ่งเพิ่นสิขัดบาดนี้เหลี่ยมยุบๆ ละบาดรถเพิ่น
มันบ่ได้ใส่น็อต นั่นน็อตสองตัวนั่นบ่ได้ใส่
ก็ไปซื้อน็อตมาใส่ต่อพอ
มันจอดนี่ก็มีมันบ่ได้นี่
โอ้ สัมภาษณ์เสี่ยโตกันนะ
ครับผม
แล้วบ่ครับมื้อนี้
บ่แล้วบ่นอน
บ่แล้วบ่นอน โอ้ย เฮ็ดบ่สุด อย่าเอิ้นวัยรุ่นบ้านต่อ
แม่นครับผม
เนี่ย เสี่ยใหญ่ เสี่ยโต ลงมือเองเลยพี่น้อง มื้อนี้ไปเลาะหยังก่อชุมพล เว้าสู่พี่น้องฟังกันนะ
ว่าไปบรบือ ไปชุมพลค่ำก่อน
ว่าสิไปบรบือ จุดประสงค์นี่คือบรบือแม่นบ่
แม่นครับผม
อ๋อ แต่ว่าหั่น
มันค่ำอยู่ชุมพล
มันค่ำอยู่ชุมพล
แม่น
ว้าย เอาไปหยังบรบือครับ ให้สอบถามมาครับกันนะเสี่ยโต
ตามหาหัวใจครับผม
ไปตามหาหัวใจ อยู่บรบือบ่
แม่น
โอ้ คักคือน้อวะเนาะ ตามหาหัวใจ แต่ว่ามื้อนี้ได้ล่วงไปชุมพลแล้วก็เลยบ่ได้ไปบรบือ ต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งบ่
มันค่ำอยู่หั่น
โอ้ มันค่ำอยู่ชุมพล ถ้าบ่ค่ำนี่ซอดบ่ครับ
ว้าย
<laughs> เสี่ยโตมันเอาแท้เด้พี่น้อง ว่าไปก็ไปเด้ พุ่น ตั้งแต่การเปลี่ยนลุคใหม่น่ะพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งตะกี้เพิ่นสิบ่ใส่กางเกงยีนฮัดแบบนี้เด้ หวานใจเพิ่นสั่งเพิ่นว่าใส่แบบนี้หล่อว่าซั่น เพิ่นเลยจัด ทรงผมก็คือกัน ตะกี้ปึกซึกเด้ เดี๋ยวนี้ทรงทหารพรานพุ่นนี่ หล่อขึ้นกว่าเก่าเด้เพิ่น ไอ้หนุ่มล่ำซำ เสี่ยโต เอ้า บ่ต้องไปเว้าดอก ดึงออกดึงไปดึงมามันสินี่ พอดีแล้วนี่ ของอ้ายก็คับจังซี่ล่ะ คันไปเว้าหลายมันบ่อันนี้ มันบ่เอียง มันเบิ่งข้างล่างนี่แหละ เบิ่งข้างล่างก็ตรงซื่อที่ดีอะตอนนี้ สุดขอแต่ว่าหมู่ตัวอันยึดตัวนั้นได้นั่น
ตัวหนึ่งไว้ก่อน
ยึดตัวหนึ่งไว้ก่อนแล้วค่อยจับเทียบไว้แหม ตัวนั้นมันดึงหาได้แหม นี่มาใส่ฝั่งของบักเต้ก่อนนี่ตัว
นี่เอาสิ จอดทำไมอะ เฮ็ดบ่เป็น เต้อ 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 มานี่กันนะ ลอยไปเอิ้นมัน เอิ้นมันมาจับไว้ ไอ้ปอจับ เอาไว้เนาะ ถ่ายคลิปไว้อยู่
ไม่ได้
เดี๋ยวยังไม่เสีย
ฮะ เอากระบาดขันน็อตขันหยังไงพี่น้องรับชมเนี่ย เห็นว่าบ้านต่อสุดก็ได้ เร็วๆ นี่เสี่ยโตอาจสิเปิดร้านอะไหล่แต่งเด้อพี่น้อง ฝากมาอุดหนุนเสี่ยโตเพิ่นแน่นี่นะครับ สาขาบ้านหนองบัว อะไหล่แต่งห้ามเซ็น ถ้าเซ็นต้องมีแนวมาจำ <laughs> เพราะว่าสิงานเล็กงานน้อย งานซ่อมงานหยังเสี่ยโตรับจบ รับจบบ่เสี่ย
ครับผม
รับจบเลยบ่ครับ โอ้
รับจบทุกอย่าง
ฝีมือการปาดกับฉมังเลยพี่น้องเรา บู้ซ้ายบู้อย่างเดียว
กะเอาเลย
กะเอาเลย บ่ต้องใส่ดินสอเมจิกดอก เมจิกเมื่อวานนี่ก็ไปร้อยของเสี่ยเป่ามาก็ว่ามาขีด ได้มาขีดแต่คักก็บ่เอามาขีดพี่น้อง
เสียแล้ว
เสียแล้ว
ไว้แต่ขีดขอบสอบเขาเนี่ย
ไว้แต่ขีดสอบเขาท่านเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดนาได้เทื่อละ 2-3 พันสอบพุ่นเด้พี่น้องนี่ เสี่ยโต ผู้ใดสิฝากตัว โอ้ เดี๋ยวนี้ เอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ต่อฝากตัวเป็นลูกใภ้เพิ่นก็บ่ได้ เป็นหวานใจก็บ่ได้ เพิ่นมีหวานใจแล้วเสี่ยโต
โอ้ย ตามมันต้องพูดเลย
เหลือแต่เสี่ยเต้ เหลือแต่เสี่ยเต้ผู้เดียว เสี่ยเต้ต้องการหวานใจบ่เนี่ย ฮะ
ได้แฮง เอ้า
จะได้แฮง ขอแบบใดก็หวานใจนะ ขอแบบใด
หาเงินเก่ง หาเงินเก่ง เ
เสี่ยงไว้ใส่เห็นเบิดบ่ โอ้ ประกาศหาหวานใจแล้วหวานพี่น้องเอฟซีเอ้ย จะเป็นคักมันแน่ครับ
เนี่ยแล้วได้หมู่ก็ได้เยอะ
อ่ะ เสี่ยโตได้หยัง ได้ยางนี่บ่ โอ้ มีประโยชน์ ถือว่ามีประโยชน์อยู่เด้ครับนี่
แม่น บ่จำเป็นบ่ซื้อครับ
โอ้ เบิดจักบาทครับ
เบิด 6,000 ครับ
6,000 บ่ เส้นละเท่าไหร่นี่
2,750
โอ้ เส้นละ 2,750 โอ้ย เสี่ยโต ปกตินี่คันไปชุมพลบ่เบิดเงินหมื่นบ่มาได้แม่นบ่ เที่ยวนี้คือจังได๋คือบ่ซื้อบ่หยังล่ะเสี่ย
มันเฒ่าแล้ว คิดหลายแล้ว
มันเฒ่าแล้วบ่ คิดได้แล้วบ่ โอ้ มันบ่แม่นว่ามันมีแนวกระตือซื่อๆ บ่
โอ้โห
มันมีแนวจองแนวค่าซื่อบ่เสี่ย อยากได้แปะตายครับพี่น้อง แต่ว่าอันเอาบ่ได้ จำเป็นที่สุดก็สิแต่งเมียล่ะ คิดว่า เราเลยบ่ซื้อ
เอาแต่แนวจำเป็นก่อน
เอาแนวจำเป็นก่อน
นี่ยาง
เออ ยางนี่จำเป็น
แม่น
โอ้
อันนี้บ่จำเป็น
อันนี้บ่จำเป็น อันราวไฟของเสี่ยคือหลายแท้ครับ บ่ถอดออก มันบ่จำเป็นปานใดเนี่ย ผมว่า เอาไปใส่รถผมซะ
ว่าสิถอดนี่ต้นปีใหม่
ฮะ
ว่าสิถอดต้นปีใหม่ แต่ว่าผมก็ซื้อใส่วันเดือนกุมภาเนี่ย
อ๋อ ว่าสิถอดแต่ปีใหม่ แต่ว่าผมก็ซื้อใส่แต่เดือน วังเดือนกุมภานี่ มือมาตรฐาน บ่แล้วบ่นอน
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ฮะ <laughs> นี่ฮอยปาดพี่น้อง เป็นได ผมว่ามันจับแทกเอา บ่ได้ใส่เด้ บ่ได้ใส่ดินสอฟาดนี่หยังเด้ครับพี่น้องนี่ ใส่ระยะกาเอาโลด แห่งย่านต้นหินเจียวฟงใส่หน่วยตาเสี่ยเพิ่นอยู่ แต่ว่าใครเนี่ยเพิ่นมีความระมัดระวังอยู่พี่น้อง
นะครับ เอาจะชมอีกบาทแล้ว
เออ เอา เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกบาทแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มีเด็กอยู่ข้างนอก นี่บอก มึงถามน่ะพอแล้ว เอา จับเพิ่ม โอเค พูดเลยตัวทำไม เอานี่ก่อน ฮะ ติด กำลังอยู่ขั้นตอนติดครับพี่น้อง เสี่ยโตรับหน้าที่เป็นตากล้องให้ครับ ถือนี่ไว้
เทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นทำยังไงนะ
นี่โคมไหลได้จ้ะ
อ้อ รีวิวครับพี่น้องคุณนะ ตรงโค้งลงครับ
ใช้ชีวิตในบ้าน
สำหรับเสี่ยต่อ เป็นเฮียต่อของเรา
กะเอา
นี่เนาะพอดีนี่
ไปเลย เดี๋ยวดูแลให้เอง
เอาคมใส่กัน ของไงคมใส่กัน เอา แล้วก็มาถึงขั้นตอนใส่ราวไฟขั้นเทิงครับ ต่อไฟโดย เสี่ยโตครับ โตไฟช็อต <laughs> โอ้ นี่แหละครับ แนวใดพี่น้องเอ้ย เครื่องเอรถเพิ่น อีกผู้หนึ่งได้แต่ยาง อีกผู้หนึ่งได้หมวก ได้ราวไฟ ได้สุอย่างสุแนว ถ่ายยามมื้อเว็น ยามมื้อคืน ในขณะที่ทำการติดตั้งเนาะพี่น้อง เอา ก็สิฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งครับ ถ้าผู้ใดสนใจต่อไฟ หรือว่ารับติดตั้งนะครับ ต่างๆ ติดต่อต่อเจริญทรัพย์ครับ หรือเสี่ยโตโดเรมอนได้ครับ รับเฮ็ดเบิดครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ เอาลาพาจากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ